หลังจากที่รัฐบาลนะคะกลับมาใช้พรบความมั่นคงวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วเมื่อวานนี้มีข่าวดีเหมือนกันนะคะเนื่องจากสำนักงานความมั่นคงของฮ่องกงประกาศลดระดับการเตือนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาประเทศไทยขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะชี้แจงทูตและองค์กรระหว่างประเทศหลังยกเลิกประกาศใช้พรกฉุกเฉินค่ะนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมื่อวานนี้เชิญเอกอัครราชทูตแล้วก็ตัวแทนองค์กรระหว่างประเทศนะคะ เข้าฟังคำชี้แจงเหตุผลการยกเลิกประกาศใช้พรกฉุกเฉินแล้วก็มีการประกาศใช้พรบความมั่นคงแทนนะคะเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ในบ้านเราก็คลี่คลายมากขึ้นแล้วก็ต้องการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะทั้งนี้ก็เชื่อว่าทุกประเทศจะให้การสนับสนุนในการยกเลิกการแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวและในเร็วๆนี้ค่ะนายสุรพงษ์ก็จะเดินทางไปประเทศจีนเกาหลีและก็ญี่ปุ่นเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจกับนานาประเทศและนักลงทุนอีกครั้งหลังพบยอดนักท่องเที่ยวลดลงค่ะขณะที่อย่างที่บอกไปนะคะว่าสำนักงานความมั่นคงของฮ่องกงซึ่งเป็นหน่วยงานทำหน้าที่ให้ข้อมูลเตือนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปต่างประเทศก็ประกาศลดระดับการเตือนมาประเทศไทยโดยขอให้ประชากรของตนเองที่จะเดินทางไปไทยนั้นติดตามสถานการณ์และระวังความปลอดภัยของตัวเองและให้หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีการชุมนุมของคนจำนวนมากโดยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะฮ่องกงนั้นเคยยกระดับการเตือนการเดินทางมายังกรุงเทพชั้นสูงสุดของระบบเตือนภัยการเดินทางขาออกคือสีดำนะคะหลังจากที่ไทยประกาศใช้พรกฉุกเฉินส่วนพื้นที่อื่นๆก็ยังเป็นสีเหลืองอยู่ค่ะ